สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆวันนี้ครับทยอยเอาลงจากรถแห่นะครับนี่ครับอุปกรณ์ระบบสาย อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ครับ รถแห่นี่เบสหน้า 16โอเบสหน้า12ใบครับ กลางหลัง8ใบครับแล้วก็เครื่องปั่นไฟครับ นี่เอาเสียงกลางนี่รื้อบนรถแล้วนี่ครับ ทยอยรื้อบนรถครับเพราะว่ามันต้อง รีบเอาลงครับเพื่อฝนจะมาก่อนครับวันนี้ แล้วก็มีรถ อีกหนึ่งคันนะครับฮีโน่117มาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ รถพร้อมโครงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ก็มีคนหา เนี่ยตู้เบสเอาลงเรียบร้อยตู้เบสอุปกรณ์ต่างๆนะครับเรือระบบสายกับตู้ซับเบสก็ดอกลำโพงนะครับ ก็ทยอยเอาลงจากรถครับนี่ครับในเครื่องปั่นไฟครับ ทยอยลงจากรถครับเครื่องปั่นไฟ นี่เป็นเซตนอกครับเซตนอก เป็นเซตนอกที่สวยครับแล้วก็มีตู้ซับเบส อุปกรณ์ต่างๆครับที่เอาลงจากรถมา มีตู้ซับเบส8ใบครับแล้วก็ power amp อยู่ข้างในครับทยอยรื้อครับลงจากรถ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคมครับ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับช่วงนี้ ครับ คันนั้นก็ยังมีหนึ่งคันครับแต่รอลูกค้าจองครับอันนั้นก็เป็น130แล้วก็อีกหนึ่งคันก็เป็นเครื่อง85ก็ทยอยรื้อลงจากรถครับ อุปกรณ์ระบบ อุปกรณ์ต่างๆเสียงกลางแล้วก็ขันบนรถครับบรรยากาศช่วงเช้าๆวันนี้เดี๋ยวดูที่รวมก้อนเมฆเยอะครับวันนี้ จะมีพายุที่จะเข้ามาครับเป็นพายุที่จะ เดินทางนี่ก็เดินทางจากเกาะไหหลำนะครับ ที่เดินทางเข้าสู่ชายฝั่งก็ต้องรอดูว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นจากพายุเป็น depression หรือเป็นพายุ โซนร้อนหรือจะเป็นพายุต่างๆที่จะเข้ามานะครับต้องรอดูก่อนครับ พอขึ้นฝั่งอาจจะเป็น depression นะครับ มันก็ต้องรอดูสภาพอากาศก่อน ฉะนั้นก็หลายพื้นที่ของภาคอีสานนะครับหรือว่าทั่วประเทศก็จะมีฝนตก 60-80% มากขึ้นนะครับ ฉะนั้นลูกค้าที่จะ ออกการออกงานช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการ ใช้ยานพาหนะและระบบไฟด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ คันนี้ประมาณ5 เมตรครับ5 เมตร ฮีโน่117 5 เมตรรถห้างครับรถห้างคันนี้ ทะเบียนเอกสารครบหมดนะครับเอกสารปีทะเบียนปี67ทะเบียนทั้งปีหน้าแล้วทะเบียนครับทะเบียนเต็มเลยครับเดี๋ยวตู้ซับเป็นได้เป็น VV นะครับ VV 18 นิ้วนี่เรากำลังรื้อข้างบนครับรื้อข้างบน เรากำลังเช็คทำความสะอาดเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นไฟ ความสะอาดเช็คอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ ระบบสายอุปกรณ์ เครื่องเสียงครับ ทยอยรื้อลงจากรถ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ กำลังขันลำโพงครับ ตู้ sub bass ข้างหน้าเป็น double BV นะครับด้านหลังเป็นตู้เดี่ยว BV กลางก็เป็นรุ่น15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวโครงรถแห่ ลูกค้าจะเป็นรถพร้อมโครงแล้วจะได้เพียงเพราะโครงก็ได้ แต่ว่าตัวนี้จะขายรถพร้อมโครงครับ รถแห่พร้อมโครง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ 0856313001 วันนี้ 17 กรกฎาคมนี่จะเข้าสู่แป๊บเดียวก็จะปลายเดือนแล้วนะครับ นี่ก็กลางเดือนแล้วครับแป๊บเดียวครับเดินทางไวครับเวลา ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงชุดคาราโอเกะ ก็มาชมได้ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองครับ วันที่สั่งจองเข้ามานะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง นี่ก็เครื่องปั่นไฟครับกำลังทำความสะอาดครับ60 SP นี่ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆจะมีรถบรรทุกนะครับตัวนี้เป็น130ประมาณสัปดาห์หน้าก็หลุดจองแล้วคันนี้ครับลูกค้ามัดจำไว้ 5,000 บาทครับจะรอดูก่อนครับคันนี้ว่าจะหลุดไหมครับคันนี้ลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์นะครับกำลังเดินเรื่องเอกสารอยู่ วันนี้ 17 กรกฎาคมไม่เกินวันที่ 20 กว่าๆแล้วก็รถคันนี้เครื่อง 85 นะครับก็อยู่ที่ ราคา น่าจะ 56,000 นะตัวนี้ครับ 56,000 แล้วก็มี 117 อีกคันหนึ่งครับอยู่ฝั่งนู้นครับ117 117 มี 2 คันนะครับ มี 2 คัน รถแสดงคัน ขอบคุณทุกการติดตามยามเช้านะครับ สดๆจากอุบลราชธานีอัปเดตโปรโมชั่น ให้ชมกันทุกวันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศช่วงเช้าพาชมคร่าวๆประมาณนี้ก่อน นะครับ รถแห่ทั้งระบบ ทยอยขันอุปกรณ์ power amp mixer อุปกรณ์ต่างๆนะครับทยอยขนลงจากรถนะครับ ขอบคุณยามเช้านะครับขอบคุณท่านที่สั่งจองเครื่องเสียงเข้ามา 17 กรกฎาคมที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ